สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะจะเป็นคลิปของสัปดาห์ที่สาม ชั่วโมงที่สองนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วครูได้เกริ่นไปแล้วว่ามันได้จบบทของเรื่องปริมาตรและความจุไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาขึ้นบทใหม่กันก็คือบทที่สิบสองนะคะ เรื่อง เรื่อง เรื่องอะไร เงินนะคะ เออ เรื่องเงิน คิดว่าเรื่องนี้สำหรับครูคิดว่าตั้งแต่สอนนักเรียนมาคือเรื่องนี้มันค่อนข้างง่ายเนอะเราสัมผัสกับเงินมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วใช่ปะ เออ ใช้จ่ายของซื้อของโรงอาหารซื้อของที่ไหนก็ต้องใช้เงินนักเรียนก็ได้รับ ประสบการณ์เกี่ยวกับเงินมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวแหละสำหรับแต่ละคนเนาะ อย่าลืมนะคะใบงานทุกแผ่นเนาะเขียนชื่อเขียนวันที่ชั้นเลขที่ให้ครูด้วยนะคะ อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยวันนี้เราจะเรียนแค่หนึ่ง หนึ่งแผ่นเนาะหนึ่งใบงาน ก็คือใบนี้นะคะอ่ะมาดูซิ เขาให้เราทำอะไรสำหรับใบนี้นะก็คือให้นักเรียนดูจำนวนเงินเนี่ย ดูว่าเงินที่เขาวางให้แต่ละข้อเนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทเนาะทีนี้มันจะมีเงินที่เป็น เหรียญสตางค์นะเวลาเราไปเซเว่นไปโลตัสหรือห้างสรรพสินค้านะคะส่วนใหญ่จะเป็นห้างสรรพสินค้าเนาะตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยจะไม่มีเหรียญสตางค์นะ ส่วนใหญ่ๆยกตัวอย่างง่ายๆคือเซเว่นใช่ไหมคะเขาจะมีเหรียญห้าสิบสตางค์กับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะเนี่ยคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อันนี้คือเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะคะเวลาที่เป็นสตางค์เนี่ยมันไม่เต็มบาทใช่ป่ะมันไม่ถึงหนึ่งบาทเขาจะเขียนไว้ข้างหลังจุดเขาจะใช้จุดและเขียนไว้ข้างหลังจุดแบบนี้แทนโอเคไหมอย่างอันนี้เนาะมี ตัวอย่างข้อนี้ผิดนะคะ มีแบงค์ยี่สิบสองใบ แบงค์ยี่สิบสองใบเป็นเงินเท่าไหร่แล้วคะ สี่สิบบาท กับมีเหรียญสิบอีกหนึ่งเหรียญก็เป็น ห้าสิบบาทแล้วใช่ป่ะ แต่โจทย์อันนี้มันตัวอย่างมาสามสิบบาทดังนั้นอันนี้ตัวอย่างผิดนะคะเดี๋ยวคุณครูขอแก้เนาะเป็น ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์บวกอีก ห้าสิบสตางค์เนาะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูไม่เขียนเดี๋ยวนักเรียนจะงงอ่ะห้าสิบสตางค์เราก็ไปบวกเราไปบวกเองเนาะข้างหลัง เราไปใส่เองนะคะ อันนี้เราจะอ่านว่าเวลาเราอ่านเราอ่านว่า ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะโอเคป่ะอ่ะลองมาทำดูซิข้อนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีเหรียญสิบบาทสามเหรียญเป็นกี่บาทแล้วเนี่ยลูก สามสิบบาทเหรียญห้าสองเหรียญเป็นกี่บาทห้าบวกห้าเป็น สิบบาทอันนี้เหรียญสองบาทสองเหรียญเป็น สี่บาทเนาะสามสิบบาทบวกสิบบาทบวกอีกสี่เป็นเท่าไหร่ สามสิบบวกสิบเป็นสี่สิบ บวกอีกสี่เป็น สี่สิบสี่บาท กี่สตางค์ลูก ห้าสิบสตางค์ แต่ข้างหลังเราจะเขียนว่าบาทนะคะ โอเค แค่นี้เองเสร็จแล้ว อะไรเนี่ยใบงาน ข้อสอง ข้อสอง มันคือข้อสามกับข้อสี่ โอ้ย ผิดพลาด รีบๆ มันก็จะประมาณนี้แหละ สาม นี่ข้อสี่เนาะ อ่ะ เหรียญสตางค์บวกกับเหรียญสตางค์นะ เออ หนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทนะคะ นักเรียน หนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทนะ โอเคปะอ่ะ เรามาดูอันนี้มีแบงค์ร้อยกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นเท่าไหร่ สามร้อย แบงค์ห้าสิบอีกสองใบ ห้าสิบบวกห้าสิบเป็น หนึ่งร้อย แบงค์ยี่สิบอีกหนึ่งใบเป็น ยี่สิบบาท เหรียญสิบบาท อีกสองเหรียญเป็น ยี่สิบบาท บวกกับเหรียญบาทอีกหนึ่งเหรียญเป็น หนึ่งบาท โอเคป่ะ แต่เหรียญสตางค์ตรงนี้ เห็นไหมเหรียญสตางค์เป็นห้าสิบกับ ยี่สิบห้าใช่ป่ะ อันนี้ห้าสิบสตางค์ อันนี้ยี่สิบห้าสตางค์ ก็จะเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าสตางค์ใช่ไหมคะ อืม ดังนั้นข้อนี้ได้เท่าไหร่ลูก สามร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็น สี่ร้อย สี่ร้อย ยี่สิบบวกยี่สิบเป็น สี่สิบบวกอีกหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ด ดังนั้นข้อนี้ได้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาท กี่สตางค์ เจ็ดสิบห้า สตางค์ข้างหลังหน่วยเขียนเป็นบาท เวลาอ่านอ่านว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ อ่ะ ต่อไปเมื่อกี้ครูบอกว่าหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทนะ อ่ะ เรามาดูข้อนี้ค่ะ ห้าร้อยบาทสองแบงสองแบงค์ธนบัตรห้าบาทสองใบก็เป็น ห้าร้อยบวกห้าร้อยเป็นหนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเพราะมีแค่หนึ่งใบห้าสิบบาทสองใบเป็น หนึ่งร้อยบาทนะคะ ห้าบวกห้าบวกห้ามีกี่บาทห้าสิบ สิบห้าบาทบวกอีกหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์บวกห้าสิบสตางค์เป็น ห้าสิบบวกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยสตางค์ถูกปะซึ่งคุณครูบอกว่าหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทดังนั้นอันนี้ได้อีกหนึ่งบาท แล้วก็อีกเท่าไหร่ อันนี้ยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็น ห้าสิบ สตางค์ โอเคป่ะเออดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสองร้อยหนึ่งพันสองร้อย สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ใช่ป่ะหนึ่งพันสองร้อย สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์อ้ายขอโทษ ห้าสิบสตางค์แต่เราต้องเขียนบาทนะคะ โอเคเรียบร้อยนะ อ่ะมาดูข้อสุดท้ายของเรา ให้นักเรียนทำเองหนึ่งข้อ โอเคนะ ข้อสี่ทำเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ